เฮ้ย ไม่เวียนหัวเหรอ เฮ้ยเฮ้ย นี่ งำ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 
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้ และกดตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีครับน้องๆ EP นี้ตามรอยยิ้มแย้มมาเที่ยวสวนหลวงร9นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นสวนหลวงเรามากินไอติมก่อนดีกว่าเลือกไอติมได้เลยอู้เดี๋ยวดีเห็นแล้วว่าเดี๋ยวดีชอบอะไร นี่ของโปรดของโปรดโอ้โหมันเป็นของเนสเล่นี่เองเดี๋ยวดีก็ไปสั่งถามแต่
ว่ามีนมน้ำผึ้งด้วยนะ
ของวอมันก็ไม่เจอสักที โอ้โหอันนี้น่าอร่อยมากเลยมีป่ะเนี่ย นี่มันมี ตัวนี้โก ไม่มี
คิดแคทเหรอไม่เห็นนะ
จะมีนออะไร
ว่าอันไหน อันนี้เหรอคะ
โอ้เปรี้ยวไหมนะ อันนี้นมไม่เปรี้ยว โอเค
กินอันนี้
เอาน้ำขวดหนึ่งนะมามิเอาน้ำไปเผื่อไว้เผื่อน้องจัสมินหิว อากาศดีจังเลย อุ้ยมีเขาวงกตเด็กด้วย นี่ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่เขาจัดสวนหย่อมไม่เฉยเหมือนเด็กดีจะมองเห็นแล้วนะสนามเด็กเล่นน้องจัสมินเห็นหรือยัง งำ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  ตอนนี้น้องจัสมินก็มาถึงที่สนามเด็กเล่นแล้วนะครับ โอเค ขึ้นเลย อันนี้เป็นชิงช้าสวรรค์สำหรับเด็กขึ้นมาขึ้นมาเร็วไม่เอาเหรอ ไม่เอา จับเลยจับโอเคโอ้เก่งจังเลยขึ้นเองได้แล้วหนึ่งสองเอ้า เอ้า มีสายตูดด้วยนะ
โอเคจับงี้โอเคโอ้โตแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้ว
จับเป็นแล้วเนี่ย นี่มันมีโยกหน่อย
โยกโยกโยกไม่กล้าโยกเลย
กลัว นี่กลัวเนี่ย ทิงทิงทิง เฮ้ย ไม่เวียนหัวเหรอ อุ้ยอุ้ยทำหน้าตา ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นสไลเดอร์นะครับของเด็กๆนะครับมาลงมาได้เลยขึ้นได้2ทางเอ้ยลงได้ 3-4 ทางเลยนะเนี่ยไปน้องจัสมินไปขึ้นก่อน น้องจัสมินจะขึ้นเองได้แล้วนะครับไม่ต้องให้หม่ามี้กับ daddy จับแล้วโอเคขึ้นเองได้เลยนี่เก่งแล้วตอนนั้นยังให้จับอยู่เลยตอนนี้ไม่ให้ช่วยละเลือกเลยว่าจะลงฝั่งไหนหนึ่งสองสามไม่ต้องกลัว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งปล่อยมือ
มีรออยู่นี่ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
อู้
ไม่ไป
เลย ตรงนี้นะจะเป็นแบบนี้เลยมันจะโค้ง โค้งลงมาอย่างนี้ ชุดนี่แล้วก็ลงไปตรงนู้นไหลลงมาได้เลย ว้าว อุ้ย สะดุดไม้เนี่ย มีอะไรอีกเนี่ย นี่ หมอมีจะเล่นโชว์ หมอมีเล่นเลยเอ้าทำไมอันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ต้องฝั่งนั้นฝั่งนั้นหรือเปล่ามิ ดูฝั่งนั้นหน่อย ระหว่างเล่นไปก็เสียวไปนิดนึงนะครับ เสียวว่ามันจะล้ม มันโยกด้วยเนี่ย นี่โยกอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ย
อุ้ยโยกแรง
<laughs> กระโดดข้ามน้ำโอ้ถูอ้าวเปียกแล้วโอ้โห น้องจัสมิน เราเจออะไร เจ้าทินโอ้ยน่ารักจังเลยไอ้ตูปั๊ปปี้ มินเมื่อกี้เราเห็นหมาแล้วคราวนี้มีเสือดู เหมียวเอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วเอาเตะถูถูด้วยน้องจัสมินจัสมินมาดูนี่เราน้องจัสมินพอจะรู้ไหมว่านี่ตัวอะไร หมาหรือหมีไม่แน่ใจเหมือนกันเขายังไม่เสร็จไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวดีจะบอกว่าเขาใช้ลวดถักให้เป็นโครงรูปต่างๆที่เราอยากได้นะครับแล้วก็เอาต้นไม้เนี่ยมาใส่ต้นไม้ที่เขาเป็นไม้เลื้อยอ่ะจากนั้นก็ตัดแต่งให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆตามที่เราต้องการนะครับนี่อันนี้จะเห็นชัดเพราะว่ากวางก็จะดูง่ายหน่อยนะเขาจะมีเขาอย่างนี้เลยอันนี้เดี๋ยวดีพอจะรู้แล้ว ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าหนู โอเคครับน้องจัสมินก็จะมาให้อาหารปลากันนะครับตรงนี้มีปลาให้เราได้ดูด้วยนะน้องๆก็สามารถมาให้อาหารปลากันได้ที่ตรงนี้เลยโยนเลย โอ้ยเหมือนจะไม่มีปลาเลย อุ้ยนี่ไง <laughs> โอ้โหนี่ไงเริ่มมาแล้ว โยนลงไปเลย มานี่เดี๋ยวดีขอบ้างเดี๋ยวดีจะโยนไปไกลๆให้ดู นี่ รอดูนะ เดี๋ยวโยนไปนู่นนะ โอ้โหเต็มเลย อุ้ยเดี๋ยวดีเห็นตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้เห็นปลาดุกด้วยตัวใหญ่มากเลยหมามี่ลองโยนมาฝั่งนี้ดู นี่ แน่เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยตัวใหญ่ เห็นไหมเมื่อกี้ ตัวใหญ่สุดเลยตัวเล็กหลบหนีเลยเวลาเขาอ้าปากขึ้นมาเพราะเขากลัวไงตัวเล็กก็กลัวจะโดนกินเข้าไปด้วย โอเคครับ EP นี้น้องจัสมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กับแชร์
<laughs> ให้น้องจัสมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้น้องจัสมินก็ตามพี่ยิ้มแย้มมาแค่นี้พอน้องจัสมินมาเที่ยวเชียงใหม่ฝาก FC พี่ยิ้มพี่แย้มกดติดตามน้องจัสมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย